แนะนำคอกใหม่ของผมนะ พี่ๆน้องจำได้ไหมครับว่าตรงเนี้ยคือคอกเก่าของผม ผมเนี่ยทำคอกหมดไปกี่บาท ผมซื้อควายมาเลี้ยงนะ ควายสองตัวนี้นะ ผมซื้อมาเนี่ยห้าหน้าลูกน้อยใกล้คลอดแล้วนะครับยา
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก็กราบสวีดัสสวัสดีสีไม่ถลอกตกหมดก็กราบสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับเด็กขุนวัวในบรรยากาศเย็นๆนะครับ ก็วันนี้วันที่เท่าไหร่ผมก็ไม่รู้แหละคือผมก็ไม่ได้ลงคลิปมานานมากๆแล้วด้วย ก็ น่าจะหกเดือนแล้ว แต่วันนี้นะครับบรรยากาศรู้สึกว่าฝนเหมือนจะตกนะที่บ้านผม ดูสิครับ แต่ก็ไม่รู้จะตกหรือเปล่านะว่ามันน่ามันมันสมควรที่ไม่ไม่น่าตกแล้วอะ คือมันไอ้นี่แล้ววันนี้ผมก็มาแนะนำนะครับแนะนำคอกใหม่ของผมนะ อันนี้เป็นคอกใหม่ของผมผมเพิ่งทำคอกเสร็จช่วงนี้ก็ยุ่งๆอะไรด้วยนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ลงคลิปสักเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ก็เดี๋ยวจะหมั่นๆลงคลิปเรื่อยๆนะครับเป็นแนวทางให้อะไรกับกับท่านกับกับคนที่เริ่มต้นเลี้ยงมือใหม่อะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยว มาดูกันครับ ตึบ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  อันนี้คอกใหม่ของผมนะ ผมทำไป อ่าตอนนี้คอกใหม่ก็อันนี้เป็นควายของผม <laughs> ผมซื้อควายมาเลี้ยงนะ <laughs> ประมาณสามสามตัวผมซื้อมานะแล้วผมก็ขายไปแล้วตัวหนึ่ง <laughs> ผมจะให้ดูควายผม บัวตูมบัวตูมบัวตูมอีบัวตูมบัวตูมบัวตูมกับบัวบานนะ <laughs> สูงร้อยสามสิบแปดนะครับบัวตูม บัวบานสูงร้อยสามสิบสาม อันนี้คือคอกเก่าของผมนะ อันนี้คือคอกเก่าของผมพี่ๆน้องจำได้ไหมครับว่าตรงเนี้ยคือคอกเก่าของผมจำได้ใช่ปะ ก็ อันนี้ ผมเอามาให้ควายอยู่นะแต่ แต่คือจริงๆแล้วผมก็จะเลี้ยงเลี้ยงวัวแหละแต่คือผมแค่ลองลองลองซื้อควายมาเฉยๆ นะครับ ใครที่ติดตามผมตั้งแต่ อี พี แรกจะเห็นเลยว่าคอกผมนี่แม่งโคตรสับปะรังเค <laughs> คือแทบจะไม่ใช่คอกอย่าเรียกว่าคอกเลยผมไม่กล้าเรียกผมผมมาฟาร์มนะครับนะเออมันมันเล็กอะแล้วมัน มันไม่ไม่ไม่ได้อะอืม ปึ๊บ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 ตอนนี้คอกวัว คอกเก่านะครับ เดี๋ยวผมจะไปอัปเดตให้ให้ดูวัว แต่ละตัวนะครับเนาะ ปึ๊บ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  ตัวนี้ เอส ที ซี อะไรอะศูนย์ศูนย์หกหรือเปล่าผมจำไม่ไม่ไม่ได้เหมือนกันหรือเบอร์อะไรไม่รู้ อันนี้คือลูกโอโลโลโจแปดร้อยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ยังไม่ท้องนะครับ ตัวยังไม่ท้องรอผสม ผมจะผสมวินนะครับ ตัวนี้อาจจะมืดๆไปหน่อยนะ มืดๆไปหน่อย ปึ๊บ ก็อันนี้เป็นเบอร์รี่นะครับ เบอร์รี่ยังไม่ลุก เบอร์รี่นี่ก็อายุสิบสองเดือน อ่า มีพี่ๆน้องหลายคนนะถามผมว่าลิซ่าไปไหน ลิซ่าผมเอาไปทำท้องนะครับ <laughs> ผมผสมมันไม่ติดอ่ะ ผมจับสัตว์ไม่ค่อยเก่งด้วยตัวนั้นอ่ะ มันค่อนข้างที่จะ เป็นสัตว์ เป็นสัตว์นาน แล้วผมจับไม่ถูก มันไข่มันตก มันมันสวิงมากครับไข่อ่ะ แล้วผมจับไม่ถูกเลย อ่า อันนี้ยาน่านะครับ ยาน่าลุกหน่อย ยาน่าลุกหน่อย ใกล้คลอดแล้วนะครับ ยาน่าอีก น่าจะครบกำหนดมาตั้งแต่เมื่อสองวันที่แล้ว สามวันที่แล้ว แล้วเลยเลยมาสามวันแล้ว ณ ตอนนี้ยัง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 ไม่ได้คลอดนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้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 นางลุกนะ ลุกหน่อยสาว <laughs> ลุกหน่อย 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 ลุกหน่อยเร็ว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  เร็ว ไม่ลุกนะครับนะ สงสัยจะนอนเหนื่อย อืม น่าจะ ให้ดูหลัง นี่หลังเขานะ ใกล้คลอดแล้ว <laughs> อีก น่าผมว่าคิดว่าน่าจะไม่เกิน สามสี่ วันนะ ผมคิดว่า คืออันนี้ก็คือข้อที่ผมเตรียมไว้ให้ลูกยาน่านะ นี่ก็คือให้วิ่งได้ ให้วิ่งไปได้ ตัวนี้ให้วิ่งไปได้นะครับ นี่ทีนี้ อาหารผมก็ลดแหละ ผมลดเข้าเยอะมากนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะมามาบอกคร่าวๆของของคอกใหม่ของผมนะว่า ผมเนี่ยทำคอกหมดไปกี่บาทสำหรับคอกใหม่ของผมเนี่ย ก็มาเริ่มเริ่มเริ่มต้นเลยว่า อ่า ไอ้คอกคอกฝั่งเนี่ย พี่ๆน้องน่าจะเห็นอยู่แล้วว่า ผมทำไปเลยตอนตั้งแต่เหล็กมันยังไม่ขึ้น ตอนนั้นน่ะ รู้สึกว่าจะประมาณเจ็ดหมื่นกว่าหรือแปดหมื่นเนี่ยนะผมจำไม่ได้เหมือนกัน หรือ หรืออะไรนะผมจำไม่ได้เหมือนกัน รู้สึกว่าจะเจ็ดแปดหมื่นนี่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมใช้เสาของผมเองด้วย แล้วผมก็ไม่ได้ใช้เหล็กดีเหล็กอะไรนะ ช่วงนั้นอ่ะ แล้วก็เหล็กตัวใหม่ของผมเนี่ยที่ผมทำเนี่ย มีทั้งหมด มีเสาทั้งหมด สิบ สิบต้น เสาสิบต้นนะครับ แต่รวมๆแล้วอ่ะ เฉพาะข้อของผมเนี่ยนะ ก็จะใช้เสาประมาณรู้สึกว่าจะสามสิบต้นนี่แหละ นี่นะ ไอตัวนี้ผมก็ใช้เป็นหลังคาใสนะ ตัวนี้เป็นหลังคาใส อันนี้อิฐบล็อก ผมเอาไว้ก่อรางอาหารนะ ตัวนี้ใครที่จะมาทำตามแบบของผมก็ได้นะครับ โดยของผมมันพื้นที่ไม่ค่อยเยอะ ผมก็เลยไม่ได้ทำรางอาหารกว้างมาก ก็ประมาณสักแปดสิบเซน ประมาณนี้ แปดสิบเซน ที่ผมที่ผมทำนะ อ่า แปดสิบเซน แปดสิบ แปดสิบสองเซนประมาณเนี้ย รวมปูนรวมก่อฉาบแล้ว อันนี้ใครสนใจนี่ จัดการได้นะตัวนี้ อันนี้บัวตูมนะครับ บัวตูมเป็นบัวเป็นเป็นควายที่ตัวใหญ่นะครับ อืม บัวตูม บัวตูมสูงร้อยสามสิบแปด ร้อยสามสิบเก้านะครับ บัวตูมอ่ะ นี่ เป็นลูกเบิ้มนะครับ เบิ้มพันล้าน แม่เป็นควายอุทัยร้อยที่ผมซื้อมา ใครที่ต้องถามผมเนี่ยว่าซื้อมาเท่าไหร่ไอ้สองตัวเนี่ย ควายสองตัวเนี่ยนะ ผมซื้อมาเนี่ยห้าแสน ห้าแสนสอง อันนี้ผมพูดไม่โกหกนะ ถาม ถามปลายทางได้ว่าผมซื้อมาจริงๆห้าแสนสอง ควายคู่เนี่ย อ่า ผม ผมก็ยังไม่ได้ขายเลย เออ รู้สึกว่าจะคันครับ คัน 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 บัวตูม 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 บัวตูมนะครับ หนากินเยอะมากครับ อ่ะ แล้วเราก็มาเข้าเรื่องกันต่อ คือเสาเนี่ยที่ผมซื้อเพิ่มเนี่ยก็มีสิบต้น คือเสากับเหล็ก ผมหมดไป หมดไปรู้สึกว่าจะประมาณ ห้าหมื่นกว่าๆเนี่ยครับ เฉพาะเสากับเหล็กนะ เสากับเหล็ก คืออ c เซสซอรี่ต่างๆเนี่ย คือที่หมดเนี่ย ตอนเนี้ยยังไม่ได้รวมเหล็ก รวมอะไร รวมเหล็กกั้นคอกนะ ยังไม่รวมเหล็กกั้นคอกก็หมดไปแสนกว่าแล้วประมาณแสนสองแสนสามแสนสามแล้ว อ่า แสนสาม ว่าเหล็กมันแพงมากครับ ช่วงเนี้ย ใครที่จะคิดทำคอกก็คิดดีๆก่อนนะ อ่า คิดว่า อ่า ทำแล้ว มีกำไรต่อยอดหรือเปล่า ไม่ใช่แบบไม่มีความรู้แล้วมาลงทุนเป็นหลักล้านหลักสามสี่ห้าล้านเนี่ย ผมว่าไม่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 โอเคนะ อืม คือพี่น้องต้องต้องรู้ก่อนอะว่าเลี้ยงแล้วต่อยอดยังไงอะ เออ ไม่ใช่เลี้ยงแล้วมามาติดมือคามืออยู่อะ มันมันไม่ไหว อันนี้ครับ ตัวนี้นะ ก็ยังไม่เสร็จเลย น่าจะอีกประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ละถึงจะเสร็จนะครับ นี่ คือเนี่ยแค่เนี้ยครับ แสนสาม ถ้าถ้าเสร็จแล้วรวม รวมรางอาหารด้วย รวมเหล็กกั้นคอกด้วย ผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก สักแสนแปดประมาณเนี้ยครับ แสนแปดนะ ใช้เหล็กดีนะ ก็คือไม่ได้เหล็กต่อเหล็กอะไรเลยเลยคือเหล็กมือใหม่เลย ประมาณแสนแปดแค่บ้องผมนะ คือใครที่ อ่าอยากเอาไปทำตามก็ได้นะ อันนี้คือผมที่ผมทำ อืม ก็ก็คือกางมุ้ง กางมุ้งยาวเลย เออเซอทักทายหน่อยลูก สมศรี <laughs> นี่คือลูกสาวกับลูกชายผมนะ <laughs> ขึ้นมา นี่ตัวนี้ก็คือข้อกลางผมเอาไว้ใช้เดินนะครับนั่นนั่นนั่น อีบัวตัวม ไปไหมไปไหมไปกัดผ้าแยงนะครับ ผมจะไล่ข้ามไล่ข้ามทุกวันแหละอีบ้าเนี่ย มันไล่กัดผ้าแยงนะ บึ๋ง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  เลี้ยงควายก็ก็ดีไปอย่างนะครับมันกินง่ายควายอ่ะเออแต่มันไม่เหมาะสมกับพื้นที่แบบผมผมต้องบอกเลยว่าควายอ่ะไม่เหมาะไม่เหมาะกับพื้นที่แบบผมไงก็คือผมไม่ค่อยได้ปล่อยก็บางอย่างผมก็ไม่ได้ไม่ได้ไปเลี้ยงเลี้ยงตามทุ่งนาต้องบอกก่อนผมว่าบางทีผมก็ไม่ว่าง เออผมก็ไปนั่นไปนี่ผม ทีผมก็ไม่ว่างนะ ก็คือประมาณนี้ครับคอกที่ผมทำใหม่นะเออ ผมจะให้มุมดูมุมนี้อันนี้มุมนี้นะ อ่า ความความกว้างเนี่ยสิบ สิบความกว้างสี่เมตรความกว้างนะครับของคอกนู้นคอกนี้สี่เมตรแล้วก็ความยาวอ่ะก็ยาวไม่เท่ากันแต่คือผมจะเน้นให้มันกว้างที่สุดคือผมไม่อยากให้ไม่ขี้เกียจปล่อยวัว ผมก็จะให้มันกว้างเก้าเมตรสิบเมตรไปเลยอ่ะเนี่ยอย่างเช่นคอกแรกก็ประมาณสักแปดเมตรเกือบเก้าเมตร คอกที่สองก็ประมาณแปดเมตรแต่คอกคอกฝั่งนี้ก็ไม่ไม่ค่อยกว้างนะครับ นี่คอกฝั่งนี้ก็ไม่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 ได้กว้างไม่ไม่ได้ยาวมากเออไม่ได้ยาวมากแต่คือเน้นความกว้างเอา ผมก็พูดติดๆขัดๆแหละถ้าพี่ๆน้องๆท่านไหนงงก็ผมก็กราบขออภัยด้วย <laughs> ผมไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับ เออ แล้วก็คอกนี้คอกนี้ก็คือสี่เมตร สี่เมตรคูณประมาณสักเจ็ดเมตรประมาณเนี้ย เจ็ดแปดเมตรนะครับตัวนี้นะ อืม ไปกัดมุ้งนะครับไปกัดมุ้งนะ ผมจะตีมันนะ หน้าโง่โง่ครับดู ไอ้โง่ แถวแถวหลังคาผมก็ใช้ ผมก็ใช้ผ้าแหยงนะเขาเรียกผ้าแหยงเหรอวะผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะคนไทยคนอีสานคนอีสานผ้าแหยงละคนไทยผมไม่รู้ว่าผ้าอะไร นี่ก็คือปิดปิดข้างบนหมดเลยผมกันแมลงกันยุงกันอะไรเงี้ย อ่าประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือคอกเก่าของผมรวมๆเบ็ดเสร็จแล้วอ่ะเฉพาะคอกเนี่ยถ้าถ้าทำเต็มแรกๆเลยแบบนะช่วงนี้นะคือแบบ ไม่ได้ไอ้นี่เลย คือ ทำแบบ รวดเดียวเลยผมคิดว่าน่าจะหมดประมาณสี่แสนถึงห้าแสนบาทนะครับ ประมาณนี้ นะตอนนี้นะครับเหล็กเสาด้วยอะไรด้วยประมาณนี้นะครับ ก็ ใครที่ ติดตามผมก็ต้องขอบอ่า ขอกราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องคนที่ติดตามผมแล้วก็ให้กำลังใจผมนะครับนะคนที่เกลียดผมก็ ก็ช่างมันเถอะ <laughs> ก็มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดนะครับ อันนี้ก็ยาน่าเดี๋ยวผมวันนี้ผมจะจากไปกับยาน่านะ เดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี หน้าผมก็จะพยายามลงคลิปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ยาน่าก็ ฝากพี่ๆน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ แล้วก็ พูดแล้วก็ติดปากทุย คือคนที่ เริ่มต้นใหม่ๆที่ไม่มีคำปรึกษาอยากปรึกษาผมก็แอดเฟซไลน์แอดเฟซบุ๊กผมมาได้ แอดไลน์ผมก็ได้แอดเฟซบุ๊กก็ได้ก็คือ ก็จะมีคนคอมเมนต์ตามนี่แหละชื่อ Facebook ผมนะก็ถามทุกได้ทุกอย่างถ้าผมอันไหนผมตอบให้ได้ผมก็จะตอบอันไหนผมไม่รู้ผมก็จะตอบไม่รู้นะครับเดี๋ยววันนี้จากไปกับยาน่า บ๊ายบายสวัสดีครับ